สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับ
Benz Thonglor
เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันศุกร์มาพบกันอีกแล้วกับเจียดเวลาหาสุข 9:35 น.ครับ วันนี้ยังไม่บอกผมเลยครับว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันดีครับ
ก็คุยกันเรื่องที่จะคุยเนี่ย
เออ อืม เอาละสิยุ่งละสิคุยเรื่องที่จะคุยก็นั่นแหละครับเรื่องอะไรครับ
ก็เรากำลังทำอะไรอยู่อะจ๊ะ
กำลังคุยกันอยู่ตรงนี้
เออเรากำลังอยู่กับอะไร
ตอน อ๋อ
อืม
อยู่กับตอนนี้ไงฮะปัจจุบันตอนนี้อ๋อคุยเรื่องปัจจุบัน
ตอนนี้อยู่กับปัจจุบัน จ้ะ
ครับ
อืมปัจจุบันปัจจุบันพี่แอดรู้นี่ปัจจุบันคืออะไร
ปัจจุบัน ปัจจุบัน เป็นคือเรื่องที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยเกิดอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ก็ไม่ใช่แล้วตรงนี้เลยเกิดขึ้นต่อหน้าเราตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะแล้วก็ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
ขณะที่พูดเสร็จก็ผ่านไปแล้ว
ถ้าไปนึกถึงเมื่อกี้เรื่องที่ผ่านไปก็ไป ติดกับ
ติดกับอดีต
อดีตอีกแล้ว
จิตติดอดีต
อ๋อ
ติดไปติดมาจากอดีตมันก็จะกลายเป็น เอื้อมอนาคต
ครับ
อืม
แล้วถ้ายังไม่พอไปคิดถึงว่าอุ้ยเดี๋ยวเสร็จตรงนี้นะจะไปทำนู่นทำนี่จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหรือปีหน้าปีโน้นก็อนาคตอีก
อนาคตอีก
วันนี้จะไม่คุยเรื่องพวกนั้นเลยใช่ไหมฮะคุยกับเรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้านี้
ไม่หรอกเอาเรื่องที่คนเขาติดอดีตมานินทาแล้วก็พูดถึงเรื่องคนที่เขาคิดถึงอนาคตเอามานินทาว่ามันมีส่วนทำให้จิตเราเนี่ย
อ๋อ ครับ
เกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องที่มันไม่ได้เกิดอยู่ตรงหน้า
ครับ
จะทำให้เราอะไปช้า
ไปไหนครับช้า
ไปนิพพาน
อ๋อ
พูดซะตรงๆเลยที่คนเขาบอกแล้วจะไปได้ไหมเนี่ยนิพพานก็ฉันจะไปนิพพานแหละฉันจะไปได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันตั้งเข็มว่าฉันจะไปนิพพาน
<laughs> ครับ ครับ อ่า แล้วจะไปนิพพานโดยที่ไม่ติดอย่างอื่นเนี่ยจะไปได้เร็วขึ้นยังไงงั้นเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ถ้าไม่มีเหตุอื่นมาขวางเราก็จะกลับมาพบกัน <laughs> สักครู่เดียวครับ
หัดพูดแบบธรรมะนั่นเนี่ย
ถ้าคิดแค่แบบนี้ได้ไหมฮะอาจจะยังไม่ต้องถึงกับการมาปฏิบัติธรรมแต่ว่าเราพอนึกขึ้นมาได้ก็อ่ะอุ๊ยนึกถึงอดีตแล้วก็ลืมมันไปนั่นหมายถึงว่าโอกาสมีตลอดเวลา
ใช่ค่ะแม้ราตรีเดียวก็สามารถจะบรรลุธรรม
บรรลุได้
ซึ่งเขาก็บรรลุกันท่านไม่ใช่เขาก็บรรลุกันช่วง จิต เกิดดับแวบเดียว
สังคมดี ธรรมะดี
อาจารย์จะมีสิ่งใหม่ๆที่ให้เราได้เรียนรู้นะคะ ก็ได้ใช้นะคะทุกครั้งที่เรามี สติหรือว่ามีความรู้สึกขึ้นมาว่าเราน่าจะปฏิบัติหรือมีอะไรก็ตามที่มา กระทบ ใจเนี่ยเราก็จะสามารถนำมาปฏิบัติได้ทันที
ตอนเด็กๆเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรียนสูงๆนะได้ทำงานดีๆตำแหน่งสูงๆแล้วจะมีความสุข แต่พอเอาเข้าจริงๆก็ยังหาความสุขไม่ได้อยู่ดี แต่พอได้มาฟังธรรมะนี่ก็รู้สึกว่า เริ่มเห็นทางละว่าจริงๆชีวิตมันมีทางออก ชีวิตมีทางที่เราจะหาทางทำยังไงก็ได้ให้ มีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ
ก็แก่แล้วนะคะไม่ได้เรียนเพื่อจะไปจำอะไรมากมายอะไรนะคะแต่ก็เรียนไปเพื่อจะได้ไป ใช้ในชีวิตประจำวันให้เรารู้ว่าเราเกิดมาแล้วอีกหน่อยเราก็ต้องตายเนี่ยมันสบายที่สุดแล้วเวลาเราตายเราก็จะมีทุกข์มีชรามีอะไรไปตามที่เราต้องเป็น ที่เราต้องเคยเรียนรู้มาว่าเราจะต้องเป็นต่อไปในอนาคตเนี่ยเราก็จะรับพวกนี้ได้ด้วยความสบายใจด้วยความเป็นสุขค่ะ
ของฟรีไม่มีในโลก แต่ธรรมะดีๆที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย เรามีให้โดยไม่หวังผลตอบแทน โครงการธรรมะศึกษาและปฏิบัติโดย Benz Thonglor
ได้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็จะพูดกันถึงเรื่องปัจจุบันนี้อย่าไปติดกับอดีต อย่าไปคิดถึงหรือไปคว้าอนาคตทำไมครับการไปติดกับอดีตมากๆมันจะไปช้านี่
มันจะไปช้าเพราะเวลาเราจะไปนิพพานเนี่ยประตูนิพพานนี่แคบมากไง
ครับ
ถ้าเรามีอะไรพรุงพรังเราก็รอดประตูนิพพานไปไม่ได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านก็เลยสอนให้จิตเนี่ยไม่ติดกับอดีต
ครับ
แล้วก็ไม่เอื้อมอนาคต
ทิ้งไปให้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ทิ้งไปให้หมดจ้ะก็ไม่รุงรังตัวเราก็จะเหลือบางนี่เดี๋ยวก็เพราะว่าท่านบอกว่าประตูนิพพานนี่เล็กยิ่งกว่าเส้นผม
ครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นต้องเล็กมากๆงั้นเราจะผ่านไปไม่ได้
โอ้โฮ
ก็เลยมาเตือนท่านผู้ชม
อืม ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาสาระหน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกเอ๊ะรายการเคยมีสาระ กลายเป็นไม่มีสาระ
ครับ
คือพี่เอามาจากภัทเทกรัตตคาถา
ครับ
ซึ่งพระพุทธองค์ท่านทรงสอนไว้เกี่ยวกับว่าผู้ที่มีราตรีเดียว เจริญ
อืม
นะคะภัทเทกรัตตะก็คือหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองดีงาม
ครับ
เอกะก็แปลว่าหนึ่งแล้วก็รัตตะคือราตรีเดียวหรือคืนเดียวหรือช่วงเวลาเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยถ้ามีช่วงเวลาเดียวที่เจริญก็คือเจริญสติสัมปชัญญะแล้วอยู่กับปัจจุบันมันก็เท่ากับเราเนี่ยเจริญขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
ทีนี้คนเราเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยพอเราพูดเรื่องเจริญขึ้นทุกวันเราก็มักจะคิดว่าจริงๆชีวิตเราเนี่ยมันอยู่กับเวลาเป็นช่วงๆ
ครับ
เช่นเกิดมาช่วงของเราเนี่ย
อืม
จริงๆแล้ว75ปีนะพี่แอดไม่ใช่100ปี
ครับ
พระพุทธองค์ท่านทรงทำนายไว้แต่เอาละสมัยนี้คนอายุ
ก็
ยืนยาวขึ้น
เกินบ้างไม่ถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
เกินบ้าง ใช่ค่ะก็เป็น100ปี พอ100 ปีปุ๊บเนี่ยเราจะไปติดกับคำว่าเวลา
อืม
ซึ่งที่จริงเวลานะมันไม่มีจริง
เราก็สมมุติมันขึ้นมา
เราสมมุติมันขึ้นมาว่าวันหนึ่งมี
ครับ
24 ชั่วโมง
ครับ
เรานอน 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็ว่าไป
อืม
สมัยพระพุทธองค์ท่านทรงนอนแค่ 4 ชั่วโมง
อืม
เผลอๆไม่ได้นอนด้วยซ้ำเพราะใช้
ครับ
พลังในการที่นั่งสมาธิอะไรก็ตาม แต่ของเราเนี่ยเราใช้เวลาเป็นตัวกำหนดชีวิตเรา
ครับ
แล้วมันก็มามีอิทธิพลกับชีวิตเรา เช่นทำให้เราเครียดทำให้เราทำงานแล้วเวลาไม่พอเคยได้ยินไหมคะบางคนก็บอกเวลา 24 ชั่วโมงนี่มันไม่พอเพราะจริงๆแล้วมันมีอะไรต้องทำมากมายเหลือเกิน
ครับ ทำ อืม ครับ
เนี่ยแหละค่ะเราใช้ความที่เราสมมุติเวลาขึ้นมา ซึ่งท่านเรียกของท่านว่าบัญญัติ มาเป็นกรอบล้อมตัวเราเอง
ครับ
หรือเวลาที่มันผ่านไปแล้ว ช่วงที่มันผ่านไปแล้ว จะมีความสุขก็ดี จะมีความทุกข์ก็ดี เราก็มักจะหวนให้กับความสุขที่มันผ่านมาแล้ว
อืม
พี่จะขออำนิดหนึ่งนะคะ
อำใครครับ
คนเนี่ยชอบเอารูปตอนเด็กๆ ซึ่งเราก็เป็นไม่ใช่พี่ไม่เป็นพี่ก็เป็น โดยเฉพาะรูปลูกสาวตอนเล็กๆเนี่ย
ครับ
ตอนที่เขาประมาณ4 ขวบน่ารักน่ารักเราก็จะเอามาดูแล้วก็น่ารักน่ารัก
อืม
ซึ่งไอ้เด็กคนนั้นน่ะมันไม่มีแล้ว
อืม ครับ
มันผ่านไปแล้วเพราะว่า
มันน่ากลัวไปแล้วหรือว่างั้น
ร่างกายมัน
<laughs> หรือยังไง
<laughs> น่ากลัวไปแล้วมันไม่น่ารักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
คือมันผ่านช่วงเวลานั้นเนี่ยคนเราเนี่ยจริงๆแล้วตัวเราเองเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลานะพี่แอดแต่เราเนี่ยไปคิดว่าจริงๆเนี่ยจากเด็กแล้วมาโต
ครับ อืม ครับ
จากโตแล้วไปแก่
อืม
จากแก่แล้วก็ไปเจ็บไปเจ็บแล้วก็ไปตาย
อืม ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาเจริญธรรมะอยู่ ปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ยจิตเขาไม่มีแก่นะ
อื
จิตเนี่ยเขามีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้น
ม ครับ
ยิ่งเขาอยู่กับปัจจุบันได้มากเท่าไหร่ จิตของเขาก็จะเป็นจิตที่มีคุณภาพมากขึ้น
ร่างกายสังขารอาจจะไปตามกาลเวลาแต่จิตนี่จะไม
จะเจริญขึ้น
่แก่จะเจริญขึ้น
จะไม่แก่จะเจริญปัญญามากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะคะ แต่เราเนี่ยไปเห็นคนแก่เนี่ยมีประสบการณ์ชีวิตมากมาย
ครับ
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าท่านมีประสบการณ์ชีวิต
อืม
มีค่ามากที่เอามาสอนเรา แต่จริงๆแล้ว
ครับ
บางท่านผู้ที่เป็นผู้สูงอายุบางท่าน ท่านเจริญธรรมะเป็น ท่านปฏิบัติธรรมเป็น
อืม
ท่านก็เจริญสติสัมปชัญญะของท่านตลอดเวลา
ครับ
จึงเป็นที่มาของคนที่เวลาเขาชมกันไงคะว่า
อืม
หน้าตาสดใสอายุขนาดนี้แล้ว
อืม ครับ
ยังไม่แก่เลย
อาจจะดูแล้วสดชื่นแล้วก็บางคนบอกเฮ้ยอิ่มบุญจังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อย่างนั้น
ครับก็อาจจะแสดงออกมาทางภายนอกได้ร่างกายได้
ทางร่างกายได้ เพราะว่าการที่จิตเนี่ยไม่ติดกับอดีต
ครับ
จิตไม่เอื้อมอนาคตมากมันทำให้
อืม
เซลล์ในร่างกายมันคงไม่ล็อกอ่ะมันคงจะไม่มีแต่ความ
ครับ อืม
อึดอัดคับข้องเพราะว่าเวลาที่ร่างกายเนี่ย
ครับ
มันไหลเวียน
ครับ
ดีโลหิตไหลเวียนดีเพราะมันเกิดจากจิตนะจ๊ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ต้องพูดในรายการ
ไม่ต้องไปหารกอะไรมาฉีดให้รกรุงรังต่อไปหรือต้องอะไรเสียตังค์อะไรเอ๊ะก็ดีเหมือนกัน
<laughs> รกรุงรัง ดีๆนะเนี่ยพี่ชอบนะ
ครับ
รกแกะรกแกะรกก็รุงรังพอแล้วยังแกะไม่ออกอีกต่างหากอะไรอย่างนี้
<chuckles> ครับ อืม นั่นน่ะสิครับอ๋อครับก็
ประมาณนั้น
งั้นแสดงว่าบางทีการที่เรา คิดแบบนี้นะครับคือการไม่ไปยึดกับอะไรที่ผ่านมาผ่านไปแล้วไม่ไปโหยหามันเสียดายมันอย่างเงี้ยมันก็ถ้าคิดแค่แบบนี้ได้ไหมครับอาจจะยังไม่ต้องถึงกับการมาปฏิบัติธรรมแต่ว่าเราพอนึกขึ้นมาได้ก็อ้าวอุ๊ยนึกถึงอดีตแล้วก็ลืมมันไป
ค่ะ เราพูดได้ไงมันเหมือนง่ายไงจ๊ะที่เราพูดกันไปตอนที่แล้วไงคะ
ตัดมันไป ครับ ครับ
เรื่องว่าจริงๆแล้วความคิดเนี่ยก็ยังเป็นที่พึ่ง
ครับ
ภายนอกอยู่
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ใช้ความคิดในแง่บวกก็ดีความคิดที่จะทำให้เราพ้นจากสถานการณ์นั้นๆน่ะมันช่วยได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
แต่มันมีดีกว่าไหมล่ะ ในเมื่อพระพุทธศาสนามีสอนอยู่ตรงๆเนี่ยพระเทกรัตตคาถาเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องว่าจริงๆถ้าเราเจริญสติสัมปชัญญะแค่เพียงราตรีเดียว
อืม ครับ ครับ
ชีวิตก็มีแต่ความเจริญ
อืม
เจริญอย่างไรคำว่าเจริญของพระพุทธองค์เนี่ยไม่ได้เจริญเรื่องเงินทองมากไม่ได้เจริญเรื่องการที่มีทรัพย์สมบัติเยอะแยะมีข้าทาสบริวารมีเงินใช้สอยไม่ใช่เรื่องนั้นหรือเจริญด้วยอายุไขไม่ใช่อย่างนั้นเจริญของท่านเนี่ยหมายถึงในราตรีเดียวอาจจะบรรลุ
ครับ อืม
เป็นพระอริยบุคคลก็ได้
ครับ
ข้ามโคตรจากโคตรปุถุชนไปเป็นโคตรพระอริยะก็ได้นี่คนว่าคำว่าโคตรนี่เป็นคำหยาบหยาบที่ไหนมีในพระไตรปิฎก
อืม ครับ อืม อ๋อเหรอครับ
ค่ะโคตรอริยะ
ครับ ว่าแบบนี้เลยนะครับงั้นหมายถึงว่าโอกาสมีตลอดเวลา
ใช่ค่ะแม้ราตรีเดียวก็สามารถจะบรรลุธรรมซึ่งเขาก็บรรลุกันท่านไม่ใช่เขาก็บรรลุกันช่วง
บรรลุได้ อืม
จิต เกิดดับแวบเดียว
ครับแค่พริบตาใช่ไหมครับ
พริบตาก็ไปเห็นนิพพานบ้าง
อ๋อ ครับ
ไปไม่เห็นผิดอย่างพระโสดาบัน
ครับ
ไม่เห็นผิดว่ารูปนามกายใจนี่เป็นของเราทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วมันจะต้องเสื่อมสลายไป
อืม ครับ แต่พวกเรานี่คงยังอีกนาน ต้องปฏิบัติกันอีกนาน
เอาเป็นว่าเราตั้งเข็ม
<chuckles> ครับ
เขาเรียกว่าตั้งเข็มทิศแต่เราจะไปอีกเมื่อไหร่ถึงเพราะว่าโอ้โห สังสารวัฏทะเลนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลนัก
ครับ
แต่ถ้าเราคิดแบบพี่แอดนะก็ไม่ได้ไปนะก็อยู่งำเหงือกอยู่อย่างนี้นะ
อืม ยังไงครับ ที่คิดว่าอุ๊ยเราคงอีกนานความคิดนี้ก็ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงบอกเราต้องเชื่อท่าน
ครับ
ท่านตรัสแล้วไงว่าเกิดเป็นคนมันพอก็เนี่ยได้มาพอแต่เราประมาทอยู่เพราะเราคิดแบบนี้แหละ
อืม ครับ ครับ
ว่ากันกลางรายการทีวีเลย
ก็เป็นการไป ดูถูกตัวเองเป็นมานะอีกแบบหนึ่งอีก
เป็นมานะอีกแบบนึงรู้ทุกเรื่อง
หรือ หรือจะ <chuckles> หรือจะ ยอตัวเองชื่นชมตัวเองเกินไปก็อีกแบบหนึ่งหลงตัวเองก็อีกแบบหนึ่งอ๋อ
อือฮึ เป็นมานะชนิดหนึ่งไง
ครับ งั้นเรามีโอกาสแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเราไม่ติดกับอดีต
ค่ะ
ใช่ไหมครับอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีสติรู้ตัวไปตลอดแม้แต่หนึ่งคืนหนึ่งราตรีเนี่ย ทำงี้ไปเรื่อย
ค่ะ พี่ย้อนกลับไปคิด
ๆครับ
นิดนึงนะคะว่าจริงๆเนี่ยที่พี่บอกว่าอยากจะเอาคนมานินทาเนี่ยเพราะว่าในทีวีอ่ะพี่เห็นคนชอบเอาอดีตของคนน่ะมานั่งพูดกัน
ครับ
แล้วเหมือนกับว่าเป็นการ พูดกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแต่จริงๆเรื่องมันผ่านไปแล้วหรือไม่ก็คิดว่าประเทศเราจะเป็นยังไงต่อไปแล้วน้ำจะท่วมโลกไหมดูหนังอะไร2012แล้วไม่ต้องทำอะไรชีวิตนี้เพราะว่าน้ำมันจะท่วมโลกอยู่ดี
อืม ครับ อืม
สิ่งเหล่านี้เป็นมิจฉาปฏิปทาทั้งนั้น
ครับ
เป็นทางที่ทำให้เราอยู่กับความประมาททั้งนั้นเพราะการที่เราพูดเนี่ยเสียงที่เราออกไปเนี่ยเด็กเล็กเนี่ยฟังเขาจะไม่เข้าใจพระพุทธศาสนา
อื ม
และเขาก็จะไม่ลุกขึ้นมาทำให้เกิดราตรีเดียว
อืม
แบบนี้ นี่คือเรื่องที่พี่อยากจะพูด
ครับ
ว่าคนเราเนี่ยมันต้องลุกขึ้นมา เอาล่ะ ไหนๆก็มีโอกาสได้พยายามแล้ว
อืม
ทำไมไม่พยายามซะหน่อยแล้วจะทิ้งความพยายามไปทำไม
ครับ จะไปพูดอดีตที่ผ่านมาทำไมจะไปพูดอนาคตที่ยังไม่เกิดทำไม
ค่ะหรือจะไปพูดแบบพี่อาร์ตพูดเมื่อกี้นี่ยังไม่ยอมนะยังกัดอยู่นะคะ
ใช่ไหมครับ ครับ <laughs>
ว่าเราไปไม่ได้หรอกเนี่ยจะพูดทำไมแล้วพูดไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรแล้วเพราะว่าเราเนี่ยตาเราเนี่ยมันเห็นแค่นี้เราเข้าใจแค่นี้ความสามารถเราแค่นี้แล้วเราก็เชื่อในความสามารถที่แค่นี้ของเราว่า
ครับ อืม อืม ครับ
นี่คือฉันฉลาดสุดแล้ว
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็พระพุทธเจ้าสอนอยู่ก็เชื่อท่านซะหน่อยจะเป็นไรไปนะพี่หมายความว่าอย่างนั้น
ครับ นั่นคือว่าทุกคนมีโอกาส
ใช่จ้ะ
เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายตั้งธงเข็มทิศอะไรก็ได้นะครับให้มันถูกต้องว่าจะไปตรงนี้ฉันจะไม่เกิดอีก ฉันจะ
แล้วฉันก็จะทำเพื่อความไม่เกิดอีกก็ทำไปแล้วมันก็จะได้ประโยชน์เบี้ยบ้ายรายทาง
อืม ครับ ครับ
เช่นว่าเพราะฉันคิดอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วเช่นคนมาหักอกเราคนมาโกงเงินเราคนมาโกงเงินประเทศคนมาอะไรเอาเข้าหน่อยนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันชัดๆอยู่
ครับ อืม ครับ
อะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วนี่จะไปสมน้ำหน้าจะไปอะไรล่ะเขาเรียกว่าเอาเรื่องกันไปจนถึงขนาดไหนจะทำให้
อืม อืมหรือจะไปเสียใจกับเรื่องที่ผ่านไปแล้วอยู่อีกทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หรือจะไปสะใจก็ตามทั้งสองทางมันไม่ใช่เรื่องดี
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยจะทำยังไงกับตัวเราก่อนว่าเราจะเจริญก้าวหน้าได้อย่างไรก็คือทิ้งอดีต
อืม
ไม่เอื้อมอนาคต
ครับ
เราจะทำยังไงเจริญสติสัมปชัญญะลองดูซิไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็ได้เชื่อยายแก่คนนี้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วมันไม่คิดมากจริงๆนะ
อืม
โดนเขาโกงไปแล้วมันไม่คิดมากจริงๆนะมันมีสมองที่จะไปคิดทำอะไรที่มัน เป็นประโยชน์กับธุรกิจก็ดีกับชีวิตในอนาคตของเราก็ดี
ครับ
โดยที่ไม่ต้องคิดถึงอนาคตเลย ฉันทำวันนี้ให้ดีที่สุดเคยได้ยินไหม
ครับการปฏิบัติที่ถูกต้องนะฮะก็คืออยู่กับปัจจุบันมีสติไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แหละฮะ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่จะสอนคนปฏิบัติธรรมด้วย เวลาปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเกิดสภาวะดีๆ แล้วมีความสุขมาก
ครับ
โอ้ยที่พี่ร้องไงใช้คำว่าอาสนะด้วยนะ อาสนะนี้ทำไมไม่เหมือนอาสนะนั้น อาสนะนั้นคือเมื่อเช้านั้นน่ะมันยังมีความสุขได้เลย
อืม นั่งแล้วสงบจังเลย
นั่งแล้วสงบจังเลยทำไมฉันถึงไม่ได้อาสนะนั้นอีกนี่ก็เอื้อมอดีตอีกแล้ว
อืม ครับ
เดี๋ยวฉันจะไปนั่งไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปนั่งอีก แล้วเดี๋ยวฉันจะต้องทำให้ได้เจอสภาวะอย่างนั้นอีกในอาสนะหน้า
อืม
พี่ไม่ชอบใช้นะคำว่าอาสนะนี่พี่พูดล้อเขา
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น ก็ทำไมต้องไปนั่งล่ะทำไมไม่ทำในแต่ละลมหายใจเนี่ยรู้ตัวไว้ตลอดเวลา
อืม
เหนื่อยไม่ต้องไปนั่งอาสนะโน้นอาสนะนี้ไม่ต้อง อยู่กับตัวเองเนี่ยไปนั่งสงบสงบซะบ้าง
ครับ
อยู่บ้านไม่ต้องไปวัด นั่งอยู่ในบ้านมีอุปัสมะไง
อืม
เงียบๆซะบ้าง ที่อาจารย์เคยล้อพวกเราเล่นไงเวลานั่งรวมกลุ่มกันเนี่ยนั่งเฉยไอ้นี่ทักชักจะบ้า
อืม
ทำไมไม่คุยเลย <laughs> จริงๆคนปฏิบัติธรรมเนี่ยเขานั่งรวมกันเป็น10คนเขาไม่พูดกันก็ได้
ครับ
เขาใช้จิต
อืม
เอามาดูกายใจตัวเอง เขาไม่ต้องเอาจิตไปดูเพื่อนไอ้นี่บ้าหรือเปล่าทำไมไม่พูด
ครับ หรืออยู่ในที่ที่คนคุยกันเสียงดังเยอะมาก
ก็สามารถทำให้ตัวเองสงบระงับได้
ก็สงบได้ ครับ
คือฟังไม่ใช่ไม่ฟัง ไม่ใช่ไปทำตัวแปลกแยก ก็คุยกับเขานั่นแหละ แต่คุยน้อยหน่อย
ครับ
ใช่ไหมคะ ตอบในสิ่งที่เขาถามบ้าง เดี๋ยวเขาจะว่าเราบ้าเอา
อืม
แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องอ๋ออธิบายที่ฉันเป็นอย่างนี้
<chuckles>
เพราะอย่างนั้น ที่ฉันเป็นอย่างนั้น เพราะอย่างนี้
อืม
ยาว เคยกลับมาบ้านแล้วเหนื่อยบ้างไหม เวลาพูดเยอะๆเนี่ย
อืม
กลับมาบ้านแล้วเหนื่อย
ครับ
เวลาไปงานสังคมเนี่ยคนก็จะพูดในเรื่องที่จริงๆแล้วจิตมันออกนอกตัว
อืม
เป็นยังไงคะ สบายดีไหมคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพบเลยค่ะ อุ้ยเจอคุณไก่ในรายการค่ะ อะไรต่ออะไรแล้วพี่ก็ต้องตอบ ถามว่าเหนื่อยไหม บางทีมันเหนื่อย พอยิ้มเฉยๆก็ดูจะแปลกนะไอ้นี่ชักจะบ้าซะแล้ว
อืม
บ้าจริงไปแต่งขาวนุ่งขาวห่มขาวเลยสิมางานเนี่ยทำไมยังแต่งหน้าทาปากอยู่อะไรอย่างนี้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราปรับ วิถีชีวิตของเราได้ เพียงแต่เรารู้ตัวอยู่ว่าตอบพอประมาณ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องอธิบายมากจนเหนื่อยหอบกลับบ้านแหก
อืม
วันหนึ่งจะต้องไปงานสังคมกี่งาน
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้พี่ก็ไปน้อยแล้วด้วยเพราะว่าขี้เกียจตอบคำถาม
อืม ครับ
และขี้เกียจรับคำชมและคำด่า
อืมครับ
ใช่ไหมคะเราก็อยากจะอยู่ความสงบ
เพราะมาคู่กัน
เพราะมาคู่กัน
แล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเองไหมฮะถ้าสมมติเราฝึกไปเรื่อยมีสติคือการที่เราอยากจะฟังเรื่องนี้และอยากจะตอบเรื่องนี้ หรือการไม่อยากตอบเรื่องนั้นเลือกที่จะไม่ฟังเรื่องนั้น
เกิดขึ้นเอง
เกิดขึ้นเองจากการ
เจริญสติไว้เรื่อยๆบางครั้งเนี่ยพี่แอดสงสัยเรื่องบางเรื่องเนี่ย
เจริญสติ ครับ
สงสัยจะถาม ไม่ถามก็
อืม
เราก็ไม่ได้ต้องการคำตอบนี่จะถามทำไมถามให้มันเหนื่อยทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
เลยไปซะบ้างก็ได้
ฮะ
มันง่ายไหมชีวิตคนเราอะเลยไปซะบ้างก็ได้
ง่ายกว่าเยอะเลย
หลับไปแล้วก็ลืมแล้วไม่ได้ถามก็ได้นี่
ครับ
ตื่นเช้ามาอ้าวไม่ต้องถามแล้วเหรอลืมไปแล้วเหรอ
อืม
คุณวสันต์หนีไปเที่ยวไหนอะไรยังไงไปกับใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ถามก็ได้นี่สบายดีแล้วก็จบ
อืมเอาไปเที่ยวไหนครับ <chuckles> ครับ ครับ
อย่างนี้ที่พี่เอาตัวเองเป็นตัวอย่างไม่ใช่ว่าจะพูดให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นคนดีเลิศเลออะไรแต่มันจะต้องมีบางบ้าน
อืม ครับ
ที่นั่งสงสัยอยู่ว่า4 ทุ่มก็แล้ว5ทุ่มก็แล้วจนสุนัขมันคอยแล้วเนี่ยไปไหนมาอะไรอย่างนี้ไม่ถามก็ได้นี่กลับมาน้ำไหมชาไหมทานข้าวมาหรือยังก็ดูน่ารักดีมีเสน่ห์ไปอีกต่างหาก
อืม อืม <chuckles> ครับ ครับ
ทำไมไม่ทำแบบนี้เนี่ยจิตติดอดีตจริงๆนะเขาไปไหนมาแล้วเรียบร้อยแล้วไม่ไปไม่ได้เพราะไปมาแล้ว
อืม อืม ครับ
มาถึงแล้วตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้ตรงหน้าเรานี่ปัจจุบันจบไหม
อืม อืม
ได้สามีกลับมาบ้านทั้งคนจะเอายังไงอีก
จบครับ ครับ อืม
ยังจะไป ถามเพื่อจะไม่ให้มีสามีในที่สุดเนี่ยมันเรื่องอะไรนี่
อืม <chuckles> หรือบางทีถามต่อถึงอนาคตด้วย
ใช่จ้ะแล้วก็เป็นเรื่อง
อืม ครับ
นะคะ
ครับก็แสดงว่าวิธีนี้ถ้าฟังไปแล้วเราก็เอามาใช้
เอามาใช้
ในชีวิตประจำวันทุกวันนี่แหละ
อย่างนี้แหละคุณชัยวัฒน์ของพี่
ใช่ไหมครับ อยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อยากจำกลับลืม อะไรอย่างเงี้ยคุณชัยวัฒน์ของพี่พยายามที่จะเป็นคนดีหน้าจอเพื่อที่จะให้คนเขานำไปใช้เป็นประโยชน์ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของพี่แอดละถูกแล้ว
ครับ <chuckles> ครับ อืม
หน้าที่พี่เนี่ยมีหน้าที่บ่นอย่างเดียว
ครับ
คือพี่นะไม่ปลอบแต่พี่แอดอาจจะปลอบซึ่งจริงๆเนี่ยมันเอาไปใช้ได้จริงๆเพียงแต่ว่าท่านผู้ชมจะยอมไหม
อืม ครับ
กิเลสมันจะมาก่อน
อืม
และกิเลสมันจะเก่งกว่าเราเสมอมันจะต้องอยากรู้ก่อนมันจะไม่สามารถข่มใจว่าไม่รู้ก็ได้ไม่เขาเก่ง
ครับ อืม ครับ
เขาเก่งที่จะทำให้เราเสียสติเพราะนั้นอย่าไปเชื่อเขามากคุณกิเลสเนี่ย
อืม ครับ
ชื่อก็ไม่เพราะ
อืม
จริงๆชื่อไม่เพราะเลย
แต่เรามักจะไม่ทันครับไม่ทันเขา
ยอมให้เขาเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตเราตลอด
อา เราก็จะพูดไปก่อนทุกที
ใช่จ้ะ
ครับ
ชื่อกิเลสไม่เพราะ ชื่อสติอ่ะเพราะกว่าจะมีไหมเนี่ยมีใครชื่อคุณสติมั่งนะพี่อยากจะรู้คุณสติมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
แทนที่จะเป็นสิริมาอัชราอะไรเงี้ยก็เป็นคุณสติมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจ๊ะแต่คนที่ชื่อคุณกิเลสมาตลอดเนี่ย
<chuckles> ครับ อืม
มันดูแล้วทำให้ชีวิตมันคับแคบอึดอัด
ครับ
ไม่เป็นสุขอย่างนี้เราก็ฝึกสิจ๊ะว่า กิเลสไม่เอาฉันไม่อยากมีกิเลส
อืม
เรื่องไหนตัดได้ก็ตัดซะบ้างอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะปัจจุบัน มันใช้ประโยชน์ได้จริงๆ
ครับแล้วแนวทางที่พูดก็คือก็มีอย่างเดียวคือมีสติไปเรื่อย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแบบนี้
แล้วก็ใส่ความรู้ตัวคือสัมปชัญญะเข้าไปด้วย
ครับ
สติเนี่ยเป็นองค์ธรรมของตัวสมถะนะคะท่านผู้ชมบางครั้งเนี่ยบางคนบอกสติสำคัญที่สุดสติมา บางทีก็มุ่งไปที่สติอย่างเดียวแต่สติเป็นองค์ธรรมของสมถะ
ครับ
เป็นองค์ธรรมของการทำสมาธิ
อืม
องค์ธรรมของตัวปัญญาจริงๆคือตัวสัมปชัญญะ
อืม
เป็นองค์ธรรมของวิปัสสนาเพราะฉะนั้นจะต้องใส่ความรู้ตัวไปด้วยยังมีเราอยู่ในโลกนี้เราอาจจะรู้ตัวอยู่ว่าเราจะไม่พูดคำนี้แต่เราก็ต้องรู้ตัวด้วยว่าทำไมเราถึงจะไม่พูดคำนี้
ครับ ครับ
เนี่ยคือการใส่ความรู้ตัวเข้าไปคือตัวสัมปชัญญะ
อืมซึ่งจริงๆแล้วก็จะคล้ายกันใกล้กันมากใช่ไหม
ไม่เหมือนกันเลย
แต่ ถ้าสติคือรู้ สัม
รู้
ครับ
ว่าจะหยุด ย้ำว่าจะไม่พูด
ครับ
นี่สติแต่รู้ว่าสิ่งที่จะไม่พูดนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่พูดก็ได้
ครับ
มันไม่มีประโยชน์อะไรนี่สัมปชัญญะ
แต่มันไม่ใช่การคิดใช่ไหมไม่ใช่ความคิดที่ใส่เข้าไป
ไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่ คุณสติเขาฉลาดกับคุณความคิดมากคุณความคิดนี่เป็นของหลอก
อืม ครับ
หลอกเราอีกชั้นหนึ่งแต่คุณสติเนี่ยของจริง
อืม
ที่เขาระงับเรา
ครับ
สังวระเนี่ยตัวสังวรที่จะงดไม่พูดไม่ทำไม่ถามไม่เขียนเนี่ยเป็นตัวงดแต่ตัวสัมปชัญญะเนี่ยเป็นตัวบอกประโยชน์ของการที่เราจะงด
อืม ครับ
พูดงดทำ
แล้วก็จะเกิดมาคู่กัน
คู่กัน
พร้อมกัน
จึงจะเกิดปัญญา
อืม
เขาจะต้องคู่กันมา
ครับ
มีสติไม่มีสัมปชัญญะได้แต่มีสัมปชัญญะไม่มีสติไม่ได้
ครับแล้วที่เราฝึกนี่คือฝึกให้มีสติก่อน
ฝึกให้มีสติก่อนจนชินจนคุณสติเขาเก่งขึ้น
ครับ
สัมปชัญญะเราค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆเทรนเข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่ามีคุณสติไม่มีคุณสัมปชัญญะได้
อืม ครับ
แต่ถ้ามีคุณสัมปชัญญะต้องมีคุณสติ
คุณสติมาเรื่อยๆคุณสติมาสติมาแล้วคุณสัมปชัญญะจะตามมาเองไหมครับ
ถ้าไม่ฝึกไม่ตาม
ไม่ฝึกก็ไม่ตามด้วยเหรอครับ
ทื่อๆไปเรื่อยเนี่ย
อุ๊ยเราต้องฝึกยังไงฮะ
รู้ลมหายใจไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ตาม
ครับ ครับ
แต่รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วรู้ตัวด้วยว่าเรากำลังดูลมหายใจเข้าออกอยู่ใส่เราไปก่อนก็ได้แต่ในที่สุดต้องไม่มีเรานะจ๊ะนั่นแหละคุณสัมปชัญญะคือคุณปัญญาชื่อเพราะกว่า
ครับ อืม
คุณปัญญาเขาถึงจะมาถ้าเราไม่ฝึกสติไว้เรื่อยๆแล้วบอกว่าเราจะต้องมีคุณปัญญาตามมาเนี่ยเขาจะไม่มาแล้วก็จะกลายเป็นนั่งทื่อหรือไม่ก็นั่งสมาธิแล้วก็ซื่อบื้อไปเลยอย่างนั้น
อืม อืม ครับ
ค่ะ
นั่งแล้วนิ่งแต่
สงบสบาย
เออ
โง่ต่อไปเกิดใหม่เป็นพรหม
ครับ เพราะจะไม่เกิดปัญญาอย่างที่ว่า
ไม่เกิดค่ะไม่เกิด
ครับ อืมเพราะฉะนั้นแนวทางท่านที่ปฏิบัติมาแล้วอยู่กับสมาธิอยู่กับ สิ่งที่ปฏิบัติอยู่ตรงหน้า ก็ต้องทำต่อเพื่อจะให้มีสติสัมปชัญญะต่อไป
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
การที่อยู่กับปัจจุบันนะมันมีสติอยู่แล้วแต่เราต้องใส่ความรู้ตัวไปด้วยคือใส่สัมปชัญญะไปด้วย
อืม ครับ
ก็คือรู้ตัวนั่นแหละรู้ประโยชน์
อืม
สัมปชัญญะสี่ไงคะวันนี้ไม่มีเวลาเอาเป็นว่ารู้ประโยชน์รู้เวลารู้การรู้ว่าจะพูดจะคิดจะทำยังไงนั่นแหละคือรู้ตัวประโยชน์ของมันนะ
ครับ
เขาเรียกว่า อสัมโมหะสัมปชัญญะคือรู้มีปัญญารู้ตัวสิ่งที่จะทำจะพูดจะคิดว่ามันมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อย่างไรเนี่ยคือตัวปัญญาแท้ๆ
ครับและท่านที่กำลังปฏิบัติอยู่นะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มหรือว่าจะทำมานานแล้วก็ตามก็ลองดูแนวทางนี้ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะ
ท่านอาจจะอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางมาในโครงการของเราในวันอาทิตย์ได้ก็ลองปฏิบัติดูแล้วก็สามารถที่จะลองพูดคุยกันนะครับเว็บไซต์ก็ได้เจียดเวลาหาสุข
อืม ค่ะ
.com หรือว่าจะเป็นทางจดหมายหรืออีเมลครับส่วนถ้าสะดวกมาปฏิบัติวันอาทิตย์ที่2และ4ของทุกเดือน
ค่ะ
027148888 สำรองที่นั่งกันก่อนได้เลยครับ
ค่ะ และที่สำคัญอยากจะฝากนะคะท่านผู้ชมที่บอกว่าไม่ค่อยเจนจัดในเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ต
ครับ
ก็ ทำจดหมายขอเรามาหรือโทรศัพท์เข้ามาขอ DVD ไปฟังซ้ำได้
วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับจะมาพบกันครั้งหน้าวันศุกร์เจียดเวลาหาสุข 9:35 น.ลาไปตรงนี้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ